สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาไป SHOPPING ไปซื้อของเข้าห้องที่โลตัสนั่นเองค่ะ ของที่เราจะซื้อในวันนี้ก็จะเป็นของที่จำเป็นจะต้องใช้เพื่อที่ระหว่างวัน เราจะได้ไม่ต้องออกไปซื้อนะคะ ก็เหมือนเป็นการกักตุนอย่างหนึ่ง แต่เราจะไปซื้อพวกของแช่แข็งพวกผักอะไรมาเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก่อนจะออกจากบ้านทุกครั้งในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะ ที่สำคัญมีสามอย่าง สองอย่าง หนึ่งก็คือแมสที่แน่นหนา อันนี้ก็คือจะแน่นมาก เป็นถือว่าเกรดดีเลยอันนี้ ลมไม่เข้าและก็ลมไม่ออก แล้วก็ <laughs> ที่สำคัญอย่างที่สองก็คือแอลกอฮอล์ค่ะ ไว้ฉีด ของที่เราจับมือที่เราไปสัมผัสอะไรไม่ว่าจะเป็นรถเข็นตะกร้าของที่อยู่ในโลตัสนะคะ แล้วก็เตรียมกระเป๋าไว้ไปใส่ของ เพราะว่าที่โลตัสไม่มีถุงให้เราแล้วนะคะ เราก็ต้องเตรียมถุงไปเอง จะเป็นยังไงก็ไปรอดูกันเลยค่ะ ว่าเราจะซื้ออะไรบ้าง ไปเจอกันที่โลตัสเลยนะคะ นะคะเราก็อยู่ที่โลตัสแล้วนะคะกำลังจะเข้าโลตัสนะคะ แต่อันดับแรกที่เราจะเข้าโลตัสเนี่ย เราก็ต้องผ่านจุดวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ
Thank you for your cooperation. เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า
คือตอนนี้เราก็อยู่ด้านอาหารผักและผลไม้แล้วนะคะ เราก็จะดูเลือกซื้อผักที่เราจะใช้ไปทำอาหารในเจ็ดวันนะคะ เลือกก่อนว่าวันนี้ไม่ได้ทำรายการลิสต์มาเลยว่าซื้ออะไร อ่า อืม อ่า ใบโหระพา เอาไว้ทำผัดหมูโหระพานะคะ ส่วนนี้เป็นชุดแกงจืด โอเค เสร็จแล้วเราก็จะเอาของนี้ไปเก็บไว้ที่รถเข็น เราไม่ได้เข็นมาด้วยนะคะโอเค ไปเลือกซื้อของสดกันต่อเลยค่ะ ของสดที่เราจะเลือกซื้อตุนไว้ที่ห้องนะคะ ก็จะเป็นเน้นเนื้อซะส่วนใหญ่เพราะว่าชอบทอดกินมาก ก็จะเป็นอันนี้เบคอนหนึ่งแถมหนึ่ง ช่างแม่ง นี่ค็อกเทล เก้าสิบเก้าบาท ซื้อไปเพื่อความปัง เจเจเจ อืม ของแช่ตู้ ก็พวกของกินก็คิดว่าซื้อครบแล้ว เพราะว่าอยู่คนเดียวไม่ได้กินอะไรมาก ต่อไปก็จะเป็นซื้อของเข้าห้องค่ะ อันนี้เป็นโซน อาหารน้องแมวก็จะหมดแล้ว ซื้ออะไรกันต่อดี พยายามนึกอยู่ว่าที่ห้องอะไรขาดนะคะ เพราะว่าเราจะได้ป้องกัน ไม่กลับมาซื้ออีกนะคะ เพราะไม่อยากออกแล้ว น้ำยาล้างจานซะหน่อย ซื้อแบบถุงจะประหยัดกว่าซื้อแบบขวดนะคะ สเปรย์ปรับอากาศ นี่ไงเจอแล้วสเปรย์ปรับอากาศ คิดว่าเป็นของชิ้นสุดท้ายที่ ห้องไม่มีนะคะ เรียบร้อยแล้ว นี่กัน ชอบสีม่วงค่ะ ไม่รู้กินอะไร ต่อไปก็เป็น ซื้อทิชชู่ไปเลยดีกว่า หก ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาจ่ายตังค์กันแล้วนะคะ รอพี่พนักงานคิดก่อน เฮ้ย ทำคนเดียวมันวุ่นวายหมด นี่นะคะก็คือคิดตังค์แล้วที่ไม่ได้ถ่ายตอนคิดเพราะว่าทำคนเดียวทำไม่ไหววุ่นวายมากคนก็เยอะก็เลยไม่ได้ถ่ายเขานะคะ ยอดทั้งหมดก็คือประมาณหกร้อยเจ็ดสิบบาท เดี๋ยวเราไปนั่ง list รายการว่าอะไรเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ไปเจอกันที่บ้านเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ จากที่เราทุลักทุเลขนกันมา วันนี้ก็จะมาแจงรายการในบิลทั้งหมดว่าอะไรเท่าไหร่บ้างนะคะ เราไม่ลืมที่จะพ่นแอลกอฮอล์เพื่อความปลอดภัยของเรานะคะพ่นแอลกอฮอล์แล้วก็ทิ้งไว้สักพักค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารแมวนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ต่อไปจะเป็นโหระพานะคะ ยี่สิบบาท พ่นแอลกอฮอล์ โหระพายี่สิบ ต่อไปก็จะเป็น ทิชชู่นะคะ ยี่สิบเจ็ดบาท ต่อไป สเปรย์ปรับอากาศลาเวนเดอร์ เก้าสิบห้า บาทค่ะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ น้ำส้มมารี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาจะอยู่ที่ แปดสิบห้า บาทค่ะ ต่อไปเป็นไส้กรอกมินิค็อกเทลของ ซี พี นะคะ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ไปเป็นสไลด์ล้างจานนะคะ แบบเติม ราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทค่ะ อันนี้เป็นชุดรวมผักต้มจืดนะคะ อยู่ที่ชุดละ สี่สิบสอง บาทค่ะ อันสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นเบคอนแถมแฮมหนึ่งแถมหนึ่ง ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ยอดรวมทั้งหมดก็จะเป็น หกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ทั้งหมดนี้เราบอกเลยว่าเราซื้อที่ Tesco Lotus นะคะ โปรโมชั่นของเขาตอนนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้ที่เราซื้อมา เป็น Smoke Hound Ham นะคะ แถมแฮมกับเบคอนค่ะ เป็นหนึ่งแถมหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะซื้อนะคะ ก็ไปที่ Lotus ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวซื้อของที่เซเว่นสำหรับ เจ็ด วันของดิฉันนะคะ ก็จะมีแค่นี้ค่ะ วันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ